बाहुं सहस्रमभिनिर्मित सायुधन्तं गिरिमेखलमुदित।
พระพุทธศาสนาก่อกำเนิดขึ้นในชมพูทวีปคือประเทศอินเดีย แล้วแผ่ขยายไปทั่วทั้งทวีปเอเชีย กลายเป็นศาสนาหลักของหลายประเทศในภูมิภาคนี้ ในอินเดียเองพระพุทธศาสนาได้เจริญแพร่หลายจนกระทั่งถึงพ.ศ. 1700 เศษ จึงได้สิ้นสุดลง เพราะปัญหาทั้งภายในและภายนอก ประจักษ์พยานที่ทำให้เราได้ทราบว่าพระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองจริงคือหลักฐานทางด้านโบราณคดีที่มีปรากฏทั่วไปในประเทศนี้ วันนี้เราจะพาท่านทั้งหลายไปชมโบราณสถานเหล่านั้นในรายการ ท่องแดนพุทธภูมิขอเรียนเชิญทุกท่านรับชมได้ณบัดนี้
घोरं पनालवकमख।
ขอเจริญพรท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้รายการท่องแดนพุทธภูมิก็ได้มาพบปะกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งคราวนี้เป็นตอนที่ 82 จะนำพาท่านทั้งหลายไปชมพุทธสถานอีกแห่งหนึ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่มีโอกาสได้ไปชม นั้นก็คือพุทธสถานที่พารารุปจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูด้วยกัน เราเดินทางออกจากสนามบินสุวรรณภูมิมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตกของประเทศไทยตามโปรแกรม Google Earth ที่ท่านทั้งหลายเห็นอยู่ขณะนี้เนี่ยก็คือชมพูทวีปหรือประเทศอินเดีย เรามุ่งตรงมาที่จุดที่เราท่านทั้งหลายเห็นอยู่ในขณะนี้ ตรงบริเวณนี้เรียกว่าหมู่บ้านหรือชุมชนพารารูปอำเภอไวสาลี รัฐพิหารประเทศอินเดีย ซึ่งก็ห่างจากปัตตนะประมาณ 48 กิโลเมตรทางทิศเหนือ นี้ก็เป็นถนนที่เราเดินทางไปสำรวจโบราณสถานแห่งนี้ ก็เป็นถนนเลนเดียวแต่ก็ลาดยางเป็นถนนเล็กๆทางเข้าสู่หมู่บ้าน โบราณสถานแห่งนี้ได้รับการสำรวจครั้งแรกในสมัยท่านเซอร์อเล็กซานเดอร์คันนิงแฮมซึ่งเป็นผู้อำนวยการกรมโบราณคดีคนแรกของอินเดียตั้งแต่ปี 2404 หรือปี 1861 ท่านที่สองก็คือดร.พิจอยกุมารเชาธุรี ซึ่งเป็นนักโบราณคดีชาวอินเดีย ท่านแรกนั้นเป็นชาวอังกฤษ ท่านที่สองก็เป็นชาวอินเดียแท้ๆ ก็เดินทางมาจากสถาบันวิจัย KP ชัยสวานซึ่งเป็นสถาบันที่ดูแลเรื่องการขุดค้นสำรวจโบราณคดีในรัฐพิหาร ก็เดินทางมาในปี 2558 หรือปีค.ศ. 2015 บรรยากาศชนบทของอินเดียก็ลักษณะไม่ต่างจากบ้านเราเท่าไหร่นักแต่ว่าถนนก็อาจจะแคบนิดนึงแต่อย่างน้อยที่สุดก็เป็นถนนลาดยางก็ทำให้การเดินทางสะดวกสบายวันที่เราไปนั้นเป็นช่วงหน้าแล้งก็เลยทำให้บรรยากาศนั้นอาจจะไม่ค่อยจะเขียวชอุ่มสองฝากฝั่งนี้ก็อาจจะค่อนข้างแห้งแล้งอเล็กซานเดอร์คันนิงแฮมได้กล่าวว่าที่บริเวณแห่งนี้นั้นมีซากโบราณสถานทางด้านพุทธศาสนาอยู่3แห่ง แต่ว่าเราไปสำรวจนั้นปรากฏว่าอีก2แห่งนั้นก็ถูกชาวบ้านนั้นได้รื้อถอนจนเปลี่ยนสภาพไปเยอะ จุดที่จะนำพาท่านทั้งหลายมาชมในวันนี้เนี่ยก็คือตรงบริเวณที่เห็นต้นไม้อยู่ตรงกลางนั่นเองตรงนี้ก็คือต้นพระศรีมหาโพธิ์ภาษาอินเดียเรียกว่าปิปปันภาษาบาลีเรียกว่าอัสสัตถะ เมื่อเราได้เดินทางมาถึงก็ปรากฏว่าชาวบ้านสนใจมากเดินทางมาสอบถามพวกเราว่ามาจากไหนไปยังไงพวกเราก็ได้อธิบายว่าก็ได้อาศัยหนังสือเล่มนี้ไวซาลีดิสตริกการสำรวจโบราณคดีของดร.พิจอยกุมารเชาทลีก็ทำให้ชาวบ้านได้ทราบว่าพวกเราก็สนใจทางด้านโบราณสถานจึงได้มาต้อนรับโดยเฉพาะคนนี้ชื่อว่านายพิชัยก็น่าจะเป็นผู้ใหญ่ในบ้านแห่งนี้ที่มีสายสิญจน์สะพายแล่งอยู่ฝั่งทางด้านขวาแห่งนี้เมื่อสอบถามก็ได้ความว่าตรงบริเวณนี้นั้นเคยเป็นซากสถูปโบราณแต่ว่าก็ถูกรื้อปลูกข้าวบาเล่ก็ทำให้เหลือบริเวณที่เป็นซากสถูปนี้เหลือแค่เนินเดี๋ยวเราเข้าสำรวจชัดๆนี่ก็ปรากฏว่าเห็นร่องรอยของอิฐที่ทุกท่านเห็นขณะนี้เป็นร่องรอยของฐานของสถูปทำเป็นอิฐลวดลายเป็นวงกลมแต่ก็ยังไม่มีการขุดค้นแต่อย่างใดอาตมาชี้อยู่ตรงนี้นะก็ทำให้ทุกท่านได้เห็นร่องรอยของฐานสถูปในใจก็อยากจะขุดค้นดูเหมือนกันแต่กลัวว่าจะผิดกฎหมายก็เลยได้แต่มาจับลูกๆคลำๆเท่านั้นเองแต่ก็เป็นหลักฐานทางด้านโบราณคดีให้ทุกท่านได้ทราบว่าที่นี่นี้เคยเป็นซากสังฆารามเป็นซากสถูปมาก่อนสอบถามชาวบ้านก็ปรากฏว่าก็พบพระพุทธรูปหลายองค์เลยทีเดียวแต่ว่าก็ถูกโยกย้ายไปที่อื่นจนไม่เหลือเมื่อสอบถามชาวบ้านว่าทางการได้มาสำรวจบ้างหรือไม่ทางชาวบ้านก็บอกว่าก็มีมาบ้างนะแต่ว่าก็ยังไม่มีแผนที่จะขุดค้นแต่อย่างใดที่ดินตรงนี้เนี่ยก็ยังเป็นของพื้นที่ของชาวบ้านอยู่ยังไม่ใช่ของรัฐบาลจึงน่าเป็นห่วงว่าบริเวณที่นี่เนี่ยในอนาคตจะเป็นอย่างไรก็ไม่ทราบอาจจะเป็นได้2อย่างอย่างแรกก็คือทางรัฐบาลเห็นความสำคัญแล้วก็มาเวนคืนที่นี่ขุดแต่งขุดค้นให้เป็นโบราณสถานของชาติต่อไปอย่างที่2ก็ปล่อยทิ้งไว้แล้วก็ชาวบ้านมารื้อพื้นที่ทำการเกษตรถ้าเป็นอย่างหลังก็น่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งที่โบราณสถานแห่งนี้จะถูกรื้อทิ้งไปเราก็หวังว่าทางรัฐบาลอินเดียคงจะได้เอาใจใส่ดังนั้นวิดีโอที่ทุกท่านเห็นขณะนี้ก็จะเป็นหลักฐานให้กับคนรุ่นหลังได้เห็นได้ทราบว่าเมื่อพ.ศ.
2564 มีโบราณสถานที่เรามาสำรวจนั้นมีสภาพแบบนี้ส่วนอนาคตจะเป็นอย่างไรนั้นไม่มีใครคาดเดาได้ ว่าแล้วทางชาวบ้านก็เอาเหล็กมาให้เราได้เช็คตรวจสอบดูอาตมาก็เลยถือโอกาสเช็คดูสภาพของร่องรอยของฐานสถูปพอเกลี่ยดินออกก็จะเห็นร่องรอยเป็นแนวของอิฐที่เป็นลวดลายเนี่ยเป็นแนวยาวเลยทีเดียวก็น่าเสียดายว่ายังไม่มีการมาบูรณะแต่อย่างไร ในสมัยที่คันนิงแฮมเดินทางมาสำรวจนั้นตรงบริเวณนี้นี่เป็นสถูปที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวแต่ว่าก็เพียงแค่ได้มาสำรวจก็ยังไม่มีการปักปันให้เป็นเขตโบราณสถานจึงเป็นเรื่องที่น่าเสียดายไม่น้อยเลยทีเดียวมองเห็นก็จะเห็นเป็นลักษณะเป็นเนินสถูปสูงขึ้นมาประมาณ2เมตรเศษเส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณสัก30เมตร หลังจากนั้นก็พาทุกท่านเดินขึ้นไปชมข้างบนที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์นั้นก็ยังมีร่องรอยของโบราณวัตถุซึ่งทำจากหินดำอยู่หลายชิ้นเลยทีเดียวแต่ก็แตกหักที่อาตมาชี้อยู่ตรงนี้เนี่ยก็เป็นร่องรอยของพระโพธิสัตว์และอันนี้ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับเสาประตูที่ติดอยู่กับต้นพระศรีมหาโพธิ์เป็นหินดำพระพุทธรูปแตกหักชาวบ้านก็จะมาวางไว้ตรงนี้ส่วนที่สมบูรณ์นั้นก็ถูกขายในตลาดมืดไปหมดแล้วแม้ว่าโบราณสถานที่หมู่บ้านแห่งนี้จะเหลือไม่มากแต่พวกเราก็มั่นใจว่าที่นี่ก็คือซากสังฆารามในทางพุทธศาสนาสมกับที่รัฐพิหารถูกขนานนามว่ารัฐวิหารหรือรัฐพิหารซึ่งแปลว่าวัดหรือสังฆารามในทางพุทธศาสนานั่นเอง หลังจากที่เราคุยกันได้สักระยะชาวบ้านคนหนึ่งก็เอารูปปั้นดินเผามาให้พวกเราได้ดูก็ลักษณะคล้ายๆกับพระโพธิสัตว์อันนี้ก็ปั้นจากดินเหนียวแล้วก็เผาเป็นรูปร่างคล้ายๆกับตุ๊กตาก็ขุดพบที่นี่เหมือนกันเมื่อเราสอบถามว่าจะสามารถเห็นพระพุทธรูปที่ขุดพบที่นี่ได้หรือไม่ชาวบ้านก็บอกว่าไม่เหลือแล้วก็น่าเสียดายเหมือนกันที่โบราณวัตถุที่ขุดพบที่นี่ก็ไม่ได้รับการดูแล หลังจากนั้นท่านววัฒนาหรือท่านวัฒนายานวโลนี่ก็ได้พาเด็กๆเดินออกจากจุดที่เราสำรวจมาก็ปรากฏว่าที่กลางทุ่งเนี่ยก็เห็นสัตว์ชนิดหนึ่งในประเทศอินเดียเป็นสัตว์สงวนเจ็บขานะตรงนี้ก็คือตัวนิลไก่ตัวสีเทาๆตัวเหมือนม้าแต่ว่าหน้าเหมือนกวางเป็นสัตว์ป่าแต่ว่ามาอาศัยอยู่กับชาวบ้านโดยที่ชาวบ้านเองก็ไม่ได้ล่าไม่ได้ฆ่าก็สามารถปรากฏเห็นอยู่ทั่วไปในรัฐแห่งนี้ถ้าเป็นบ้านเราก็น่าจะไม่เหลือแม้กระทั่งเขาแต่ที่อินเดียนั้นเนื่องจากผู้คนที่นี่นั้นมีความเมตตาศีลข้อที่หนึ่งนี้รักษาได้เคร่งครัดก็ทำให้สัตว์ป่าก็มาอาศัยอยู่กับผู้คนเป็นภาพที่น่าทึ่งเลยทีเดียว วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมวิดีโอในคราวครั้งนี้พบกันใหม่ในตอนที่ 83 จะเป็นเรื่องอะไรนั้นขอทุกท่านได้ติดตามตอนต่อไป ขอเจริญพร